แล้วหนูสอบถามหน่อยราคาเนี่ยที่พี่สร้างเนี่ยสี่แสนบาทเขาให้ไปชักโครกวันพีซด้วยเหรอคะ
ครับ
ชักโครกนี้เขามีให้พี่เลือกด้วยว่าแบบปกติ
ไม่ไม่คือคือผมคือเป็นเป็นเป็นเพื่อนแล้วก็เขาพี่เออคนที่สร้างอ่ะเป็นเป็นคล้ายว่าเป็นเพื่อนแล้วเป็นพี่พี่แฟนผมด้วยคือเขาบอกว่าเดี๋ยวฉันจัดให้ของให้ดีให้เลย
ค่ะ จัดของให้ดีๆไปเลยใช่ไหมคะส่วนด้านนี้ก็จะมีประตูม้วนราคานี้เขารวมประตูม้วนทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ รวมเบ็ดเสร็จเลยครับ
แล้วพี่เป็นอะไรคะถึงพาหนูมาชมได้
อ๋อเป็นเจ้าของ ร้านค้าร้านสไตล์โมเดิร์นครับด้วยงบประมาณแค่สี่แสนบาทเท่านั้นเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ เราอยู่ที่นิคมพัฒนานะคะ จังหวัดระยองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อวิเชียรมั่นประสงค์ครับ
ค่ะ ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อเล่นแตงโมครับ
พี่ตังโมนะคะ วันนี้เราอยู่นิคมซอยอะไรคะพี่
นิคมซอยสิบสองวัดหลักร้อยครับ
ค่ะ แล้วพี่เป็นอะไรคะถึงพาหนูมาชมได้
อ๋อเป็นเจ้าของ ร้านค้าร้านสไตล์โมเดิร์นครับด้วยงบประมาณแค่สี่แสนบาทเท่านั้นเลยครับ
ค่ะ มีกี่ตารางเมตรคะ
มีอันนี้ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ตารางเมตรครับ
หน้ากว้างเท่าไหร่และลึกเท่าไหร่คะ
หน้าหน้ากว้าง เจ็ดจุดห้า ลึกทั้งหมด สิบสาม เมตรครับ
ร้านค้านี่พี่มีประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ร้านค้าประกอบไปด้วย คือประตูม้วนสามบานแล้วก็มีห้องน้ำมีห้องครัวครับ
โอ้โหสี่แสนบาท
ครับ
เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ตารางเมตรนะคะ
ครับ ครับ
แล้วมีชื่อบ้านเช่าไหมคะว่าใช้ชื่ออะไรคะ
บ้านเช่าร้านค้าจะใช้ชื่อว่าร้านเข็มทองครับ
ถ้าใครสนใจก็อยากจะมาเช่าก็สามารถติดต่อพี่ได้เลยไหมคะ
ตอนนี้เต็มครับ
ตอนนี้เต็มแล้วยังไม่เสร็จเต็มแล้ว
ครับยังไม่ ครับ มีเข้าอยู่วันที่หนึ่งนี้เขาทำสัญญาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยววันบ่ายๆนี้จะมาอีกหนึ่งหลังครับเต็มหมดแล้วครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่แตงโมพาหนูไปชมด้านในหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ไปค่ะ
เชิญครับ
มาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวให้พี่แตงโมพาชมด้านในนะคะ หนูขอถามหน่อยค่ะ
เข้าไปชมเลยครับ ครับ
ว่าสไตล์ในการออกแบบเนี่ยค่ะ ร้านค้าเนี่ยใครเป็นคนคิดไอเดียคะ
ก็ ยกผลประโยชน์ให้ช่างเลยเพราะช่างเป็นเพื่อนแล้วเป็นพี่แฟนเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแฟนเลยยกเราบอกว่าสไตล์ให้เข้ากับบ้านบ้านเช่า
อ๋อทำบ้านเช่าก่อนค่อยทำร้านค้า
ครับ
อ๋อค่ะ แล้วโทนสีล่ะคะ
โทนสีก็ อะไรเอาโทนสีโครงการอรินชยาโฮมเลย ที่ที่เขาพี่เขาทำบ้านขาย
ก็ใช้เป็นหลังคาเมทัลชีตนะคะ
ครับ
เชิงชายก็ทำสีดำ โทนบ้านก็จะเป็นสีเทาตัดด้วยสีขาว
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ อันนี้พี่แบบ อ่า เป็นเปิดร้านค้าแบบไหนคะ เป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นร้านขายแบบขนม
ก็คิดว่าจะเป็นร้านขายของชำอาจจะมีส้มตำไก่ย่างไปประกอบด้วยแค่นั้นแหละเพราะสองคน
อืม
ทำแค่สองคนกับแฟนแค่นั้นเอง
ค่ะ เดี๋ยวต้องเวลาเปิดหนูต้องมาลองทานละร้านส้มตำนะคะ ของโปรดเลยนะท่านผู้ชม
<laughs> ไม่ไม่ไม่รู้กัน
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็มีเขาเรียกว่าเทฟุตบาทให้ด้วย อันนี้ราคานี้สี่แสนเนี่ยรวมเทฟุตบาทด้วยไหมคะ
ครับ ครับรวมหมดเลยครับ
รวมหมดเลย
ครับ
ช่างให้อะไรพิเศษไหมคะสำหรับสี่แสนบาทค่าของค่าแรงใช่ไหมคะพี่
ค่าของค่าแรงทั้งหมดเลยคือช่างเหมาทั้งหมดเลย
ค่ะ แล้วเสาให้เป็นเสาอะไรคะ
เสาว่าเป็นเสา เสาสำเร็จแล้วผมให้เขาหล่อเพิ่มเป็นใหญ่จากหกหกนิ้วแต่ให้หล่อเป็นให้ดูสวยให้ขยายให้ใหญ่เพิ่ม
ค่ะ ให้ใหญ่ขึ้น
ครับ
นะคะแล้วสำหรับเทพื้นด้านหน้าด้วยอันนี้ระเบียงนี่ก็คือรวมในราคานี้ทั้งหมด
รวมทั้งหมดเลยในตัวบ้านตัวอาคารนี่รวมทั้งหมดเลยสี่แสน
สี่แสนบาทนะคะ
รวมค่าแรงค่าค่าอุปกรณ์
ค่ะ แล้วก็จะมีก๊อกด้านหน้าหนูเห็นแบบว่าอันนี้ก็คือพี่เป็นคนออกไอเดียหรือว่าช่างคนออกไอเดียนะคะในการแบบมีก๊อกล้างพื้นด้วย
อ๋อก๊อกอันนี้พอดีมันมีประปาของ ขององค์การบริหารส่วนตำบลอยู่แล้วผมเลยต่อแยกออกมาเลยเอาไว้ตรงนี้เผื่อใครจะมาล้างใช้ใช้งานใช้ประโยชน์ได้ไง
อ๋อ อืมค่ะก็ถือว่าออกแบบได้ดีนะคะตรงนี้มีไฟใช้งานสองจุดด้วยกัน ส่วนด้านนี้ก็จะมีประตูม้วนราคานี้เขารวมประตูม้วนทั้งหมดเลยเหรอคะ
รวมเบ็ดเสร็จเลยครับ
โหช่างเขาสร้างได้ไงคะตอนนี้ เขาก็ยังสร้างราคานี้อยู่ใช่ไหมคะวันนี้เรามารีวิวเนี่ยท่านผู้ชมต้องบอกไว้ก่อนนะบางท่านชอบถามว่ารีวิวมานานหรือยังนะคะกับราคานี้วันนี้วันที่เจ็ดนะคะพฤศจิกายนเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบหกเรารีวิวกันนะคะ
ครับ
ช่วงประมาณสักสิบโมงนะคะท่านผู้ชมนะก็คือล่าสุดเลยนะคะกับราคาก่อสร้าง สี่แสน บาทค่าของค่าแรงนะคะรวมทุกอย่างเบ็ดเสร็จแล้วนะคะแล้วอิฐที่ช่างให้เป็นอิฐอะไรคะ
อิฐบล็อกครับ
อิฐบล็อก
ครับ
อืมไฟใช้งานนะคะมีปลั๊กเนาะหนึ่งสองสาม สี่จุดห้าจุดด้วยกันพร้อมกับตู้คอน sumer มีไฟใช้งานสี่จุด
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกจุดด้วยกันค่ะท่านผู้ชมค่ะปูกระเบื้องด้วยหกสิบคูณหกสิบ โอ้โหถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็โล่งโปร่งมากๆเลย
ครับ
ค่ะ ตรงนี้พี่ก็แบบตอนทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับแบบในในห้องแบบขายของเนี้ยค่ะ
ก็คิดว่าจะเป็นขายของชำมีตู้ธรรมดาที่ร้านขายของชำมีตู้แช่เบียร์วุ้นตู้แช่เครื่องดื่มแล้วของที่
ค่ะ อืม
คนอื่นที่เขาใช้ทั่วไปครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนอุตสาหกรรมด้วยเนาะพี่น้องก็เลยแบบได้ขาย
คือใกล้อุตสาหกรรมโซนจีนแค่สองกิโลถึงโซนจีนแล้ว
ค่ะ
ตลาดนัดป้าถวายสองโล
อืมค่ะถือเป็นแบบว่าทำบ้านเช่าแล้วหนูสอบถามอะไรในการแบบพี่ไหนๆก็ทำบ้านเช่าสักห้าหลังแล้วเนาะทำไมถึงแบบมีความคิดในการแบบสร้างบ้านเช่าขึ้นมาพี่แบบกลัวเงินจมไหมคะ
อ๋อคิดว่าเราไวคือพอดีปีนี้ทางโครงการบริษัทมีโครงการทำให้คือ early ก่อนกำหนด
ค่ะ
อ่าผมก็เอาเงินตัวนั้นมาช่วยสร้างที่ที่บ้านเช่าด้วย
อืม
เพื่อว่าถ้ามีเงินที่เราไปใช้จ่ายเราก็ไม่เหลืออะไรไงเราคิดว่าอันนี้เก็บเป็นเหมือนเราไม่มีเงินเดือนกินแล้วเราก็คิดว่าเรา
ค่ะ
คอยเก็บทีละนิดละเล็กละน้อยเอา
อืมอย่างบ้านเช่าราคาสองแสนเจ็ดเนี่ยพี่ปล่อยเช่าเดือนเท่าไหร่คะ
อ่าสามพันห้าครับ
สามพันห้าร้อยบาท
ครับ
อืมแล้วพี่แบบว่าอ่าเขาเรียกว่าคิดคำนวณไหมคะว่าได้กำไรคืนเมื่อไหร่คืนทุนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ไม่คิดเลยคิดว่าระยะยาวเฉยๆว่าให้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 ลูกไป
แล้วหนูสอบถามหน่อยอย่างแบบอย่างเช่นบ้านเช่ามีการแบบอ่าเก็บเงินล่วงหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยบอกเป็นแบบเคล็ดลับให้กับท่านผู้ชมหน่อยได้ไหม
อ๋อบ้านเช่านะเราจะประกันบ้าน สองพัน บาทแล้วก็เก็บเงินล่วงหน้าหนึ่งเดือนณวันที่เข้ามาอยู่
ค่ะ ค่ะ
วันทำสัญญาเราจะทำประกันไว้ สองพัน บาทแต่พอครบคุณอยู่ครบหกเดือนถ้าคุณจะออกอาจจะมีค่าอะไรสึกหรอนิดนิดหน่อยเราก็จะหักออกไปค่าน้ำค่าไฟ
อื
แต่นั้นที่ส่วนส่วนที่เหลือเราก็จะคืนเขา
ค่ะ เหมาะมากๆเลยนะท่านผู้ชมมองเป็นแบบ guideline ด้วยแล้วก็ได้ร้านค้าขนาดใหญ่ด้วยเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังนะคะยังมีต่อด้านหลังใช่ไหมคะ
ครับมีครับมีห้องครัวห้องน้ำครับ
คุ้มนะสี่แสนบาท ได้แบบ โอ้โหเข้ามาถึงมาค่ะในห้องครัวนะคะโล่งเลยปูกระเบื้องด้วยนะคะ
ห้องครัวนี้ทำให้โล่งคิดว่าคือออกแบบเองอยากได้ซิงค์แล้วอยากได้โล่งๆพ่อแม่เขาบอกว่าเวลาทำกับข้าวทำอะไรมันจะได้กลิ่นมันจะได้ระบายออกเลยไม่อยากให้เป็นพื้นให้เลยเลยให้เป็นแบบโล่งๆ
ค่ะ แล้วพวกเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยค่ะ
เคาน์เตอร์ก็เขาสร้างให้เรียบร้อยหมดเลยในรวมในสี่แสนบาทนะ
สี่แสนบาทนะคะได้เคาน์เตอร์ด้วยแล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ห้องน้ำ ฝักบัว แต่ไม่ได้ใส่อ่างล้างหน้านะมีฝักบัวมีกระจกมีเรียบร้อย
มีครบแบบนี้เลยแล้วหนูสอบถามหน่อยราคาเนี่ยที่พี่สร้างเนี่ยสี่แสนบาทเขาให้ไปชักโครกวันพีซด้วยเหรอคะ
ครับ
ชักโครกนี้เขามีให้พี่เลือกด้วยว่าแบบปกติ
ไม่ไม่คือคือผมคือเป็นเป็นเป็นเพื่อนแล้วก็เขาพี่เออคนที่สร้างอ่ะเป็นเป็นคล้ายว่าเป็นเพื่อนแล้วเป็นพี่พี่แฟนผมด้วยคือเขาบอกว่าเดี๋ยวฉันจัดให้ของให้ดีให้เลย
ค่ะ จัดของให้ดีๆไปเลยใช่ไหมคะไหนๆก็สร้างแล้วทั้งที
ใช่ เหมือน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 วงกบเป็นไหมเป็นไม้เป็นเป็น พี อี พี อี อย่างหนา
ค่ะ
แล้วแล้วใบบานนี่ก็ยังดี ส่วนส่วนวงกบอันนี้ก็เป็น พี อี อย่างหนานะ แต่ อันนี้ ยู พี วี ซี อย่างดีเหมือนกัน คือทนน้ำทนฝนเลย
ค่ะ แล้วถ้าใครแบบสนใจอ่ะเขาอยากจะแบบได้เบอร์ช่างหรือว่าไปดูข้อมูลช่างเพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้างคะพี่
ไปดูในเพจอะไรอรินทยาโฮมอ่ะไปดูเลยเพราะเขาเป็นเจ้าของโครงการ
อืม
คือเข้าไปดูในเพจของเขาเลยว่าเขามีโครงการบ้านจัดสรรหลายหลายที่อยู่
โอ้แต่เขาก็มาสร้างให้พี่ได้เนาะสี่แสนบาทกี่ตารางเมตรคะถ้ารวมทั้งหมดแล้วทั้งหลังเลยอย่างเงี้ย
เก้าเก้าสิบเจ็ดจุดห้าตารางเมตรนะในในในนี้
ค่ะ
รวมเฉพาะตัวที่ใช้ใช้ไม่ไม่รวมข้างนอกนะ
อยู่ข้างนอก
รวมในในอาคารอย่างเดียว
แล้วช่างมีแถมอะไรให้ไหมคะเนี่ยกับราคานี้ ไปด้านหน้าอีกสักนิดนึงค่ะช่างมีแถมอะไรให้บ้างคะ
ราคานี้ <laughs> ราคานี้ก็โอเคที่สุดแล้วช่างเขาคือคือเขามาทำให้อ่ะคือพี่มาทำให้น้อง
อ๋อพี่มาทำให้น้อง
ครับ
รวมฝ้าด้วยเหรอคะปกติราคานี้ก็ไม่ค่อยตีฝ้าให้
ฝ้าฝ้าตอนแรกเราจะเอาฝ้าแขวนบอกพี่เขาบอกเอาฝ้าเป็นฝ้าสามเหลี่ยม กระเบื้องกระเบื้องอ่ะเขาบอกบางบางคนก็ปูสี่สี่สิบห้าสิบผมบอกเดี๋ยวพี่จัดการให้กระบูปูหกสิบเลยกระเบื้องแผ่นใหญ่เลย
พูดถึง location ก็ดีนะคะได้แบบว่าเขาเรียกร้านค้าก็สวยเหมือนกันนะคะวันนี้น้องเอ๋ต้องขอขอบคุณนะคะพี่แตงโมมากๆเลยนะคะที่พาชมนะคะบ้านร้านค้าเป็นไอเดียด้วยร้านค้าทรงโมเดิร์น
ครับ ครับ ครับ
สวยๆแบบไม่เหมือนใครนะคะออกแบบได้ดีแล้วลงตัวมากๆเลยนะคะเดี๋ยวรอเปิดนะคะเดี๋ยวมาอุดหนุนนะคะให้พี่ฝากแบบร้านร้านเขาเรียกว่าบ้านเช่าสักนิดนึงค่ะว่าชื่อบ้านเช่าอะไรคะ
ครับ ครับ บ้านเช่าเข็มทองครับบ้านเช่าเข็มทองครับเขาเป็นของของแฟนทั้งหมดบ้านเช่าชื่อให้เขาชื่อเขาเขาเข็มทองครับ
ชื่อแฟนเลยใช่ไหมคะเนาะแล้วก็ติดถนนอะไรคะตรงนี้
ครับ ผมถนน ซอยสิบสองนพเก้าปลวกแดงครับ
ไปปลวกแดงได้
ไปปลวกแดงได้เลยครับเส้นนี้
เผื่อใครผ่านเนาะ
ผ่านได้ปลวกแดงครับ
ค่ะ ใครเผื่อใครผ่านก็แวะมาร้านค้าได้หรือว่าแวะมาดูบ้านได้เพราะตอนนี้เหลือเช่าอีกหนึ่งหลังปะคะ
ครับครับ แวะ ไม่น่าจะเหลือแล้วครับเพราะว่าตอนบ่ายจะมาทำสัญญาแล้วครับ
หมดแล้ว หมดแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับไอเดียค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ